ตอนนี้ฉันมองเธอไม่เหมือนที่เคย เธอนั้นดูไม่เหมือนครั้งแรกที่เจอวันนั้นชอบเธอแต่ไม่รู้กลายเป็นรักในตอนไหน
ภาพที่ฝัน
ได้ยินไม่เหมือน
ที่เคย
เธอนั้นดูไม่เหมือนครั้งแรกที่เจอวันนั้น แต่ไม่รู้กลายเป็นรักไปตอนไหน เธอทำชีวิตฉันให้มันเริ่มวุ่นวายแต่พอไม่มีเธอคิดถึงความวุ่นวายเธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันร้องไห้เธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันยิ้มได้ทำให้ฉันอยู่คนเดียวไม่เป็นแล้วทำให้ฉันไม่มีเธอไม่ได้แล้ว Forever I want you ข้างๆนานเท่าไรยังคู่เธอ
แต่ไม่ได้
แล้วว่าตัวฉันไม่มีเธอนั้นเป็นยังไงลืมหมดแล้วว่าตอนนั้นแต่ละวันมันเป็นเช่นไร ฉันไม่มีเธอมานานเกินไปคงไม่ใช่ที่เธอจะต้องหายไป ก็ขอให้
นานเท่าไร เรายังคู่กัน Still together เธอคงเหมือนทำนอง ที่ฉันเขียนทุกคำและร้องเป็นเพลง ทำให้คอร์ดเดิมๆนั้นเพราะกว่าเก่าก็เพราะเธอเอง จะฟังมันเรื่อยไป
เธอทำชีวิตฉันให้มันเริ่มวุ่นวายแต่พอไม่มีเธอคิดถึงความวุ่นวายเธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันร้องไห้เธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันยิ้มได้ทำให้ฉันอยู่คนเดียวไม่เป็นแล้วทำให้ฉันไม่มีเธอไม่ได้แล้ว Forever I want you ข้างๆนานเท่าไรคู่เธอ
จำไม่ได้
แล้วว่าตัวฉันไม่มีเธอนั้นเป็นยังไงลืมหมดแล้วว่าตอนนั้นแต่ละวันมันเป็นเช่นไรก็ฉันมีเธอมานานเกินไปคงไม่ใช่ที่เธอจะต้องหายไป ก็ขอให้
นานเท่าไร เรายังคู่กัน Still together. จำไม่ได้แล้ว
ว่าตัวฉันไม่มีเธอนั้นเป็นยังไง นึกดูแล้วว่าตอนนั้นแต่ละวันมันเป็นเช่นไรตัวฉันนี้เธอมันเกินไป คงไม่ฉันก็จะจางหายไป ก็ขอให้นานเท่าไร
เรายังคู่กัน พอเราสองคนเห็นว่าบรรยากาศวันนี้มันออกแบบชิลๆเนาะเราก็เอาเพลงชิลๆมาร้องสักหน่อย
ครับ
แต่ว่าถ้าวันนี้เราจะทิ้งท้ายไปโดยที่มันไม่ใช่เพลงของเราสองคนมันก็คงจะอะไรอยู่ ดังนั้นเพลงนี้ผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับ
ฝากด้วยฮะ จุ๊บจุ๊บ
ให้ข้างบนนั้นอากาศมันคงจะดีใช่ไหม เอ้ยรู้ว่าตัวฉันไม่มีวันที่จะได้ขึ้นไป โอ้แม้ฉันพยายามจะทำเท่าไรดูเหมือนมันไม่มีประโยชน์อะไร
และมันคงเป็นได้เพียงแค่ฝัน
แม้ฉันพยายามจะเดินเข้าไปดูเหมือนเธอก็ยังจะห่างไปไกล ไม่มีทางอยากเป็นคนนั้นคนที่เธอรักต้องเป็นคนแบบไหนจะมีทางไหนที่ทำให้เธอมองที่ฉันบ้างไหม ฉันยินดีจะทำฉันจะทำแม้ยากเย็นเท่าไร หรือไม่ว่าจะทำยังไง ก็เป็นได้แค่คนนอกสายตา เขาต้องเป็นคนแบบไหน เขาไม่ใช่ฉันใช่ไหม
แม้ฉันพยายามจะทำเท่าไรดูเหมือนมันไม่มีประโยชน์อะไร และมันคงเป็นได้เพียงแค่ฝัน
และฉันพยายามจะเดินเข้าไป ดู เหมือนเธอก็ยังจะห่างไปไกล ไม่มีเธอ อยากเป็นคนนั้นคนที่เธอรักต้องเป็นคนแบบไหนจะมีทางไหนที่ทำให้เธอมองที่ฉันบ้างไหม ฉันยินดีจะทำฉันจะทำเมื่ออยากเย็นเท่าไร หรือไม่ว่าจะทำยังไง ก็เป็นได้แค่คนนอกสายตา โอ้ อยากเป็นคนนั้นคนที่เธอรักต้องเป็นคนแบบไหนจะมีทางไหนที่ทำให้เธอมองที่ฉันบ้างไหม ฉันยินดีจะทำฉันจะทำแค่อยากเห็นเท่าไร หรือไม่ว่าจะทำยังไง ก็เป็นได้แค่คนนอกสายตา โอ้ ต้องเป็นคนแบบไหน เขาไม่ใช่ฉันใช่ไหม โอ้
ว้าวส่งเสียงหน่อยแฟนๆสุดยอด
ปาดปาดเหงื่อแป๊บเหงื่อ
ปอน
ครับผม
ตกเลยเนี่ย
เหงื่อตกเลยเหรอ
เหงื่อตกเลย
อย่าตกเหมือนกันนะ
เหรอ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ปอนเป็นไงเมื่อกี้พี่เห็นปอนอย่างเงี้ยเหมือนอะไรตื่นเต้นเหรอ
โอ้ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากเลยครับผมโอ้ร้องเพลงกลางสยามตื่นเต้นที่สุด
เต้นใช่ไหม ตอนนี้แฟนๆเขาก็ตื่นเต้นเหมือนกันแต่ว่าอยากให้ทั้งภูวินแล้วก็ปอนทักทายแฟนๆเห็นกล้องนั้นไหมเบอร์หนึ่งที่มีไฟสีแดงขึ้นมา
ครับ
มองเข้าไปในกล้องมองเข้าไปในเลนส์ทักทายแฟนๆผ่านกล้องหมายเลขหนึ่งก่อนเลยฮะ
สวัสดีครับทุกคนเป็นไงบ้างครับ เรายังไม่ได้ทักทายกันแบบจริงจังเนาะวันนี้ก็ขอเสียงสักรอบได้ไหม
มาแล้วเสียง ทีนี้ของปอนกล้องสองกล้องสองนี่กล้องนี้ ทักทายได้เลยฮะ
สวัสดีครับ I love you ครับ
นี่ อีกสักกล้องหนึ่งแล้วกัน เรามีสามกล้องเรามีสามกล้องเอาให้ครบแฟนๆรอเจอกล้องสามเห็นด้วยไหมกล้องสามทักทายกันทำ
ได้ครับ สวัสดีครับทุกคนไอเชอร์
ปกติมีท่าโพสนะแบบ ท่าโพสอะแบบท่าโพสอะไรอย่างเงี้ยมีป่ะ
ยังไงพี่ลองสาธิตนะฮะ
<laughs> โอ้โห แล้วเต็มมือเลยอาจจะแค่นี้อาจจะแบบโพสกับกล้องเออปาปาปาสองคน นี่ เฮ้ย คิวปิดก็มา
โอ้โหเขินเลย
อ่ะ ทั้งสองคนครับ โชว์มอบรอยยิ้มให้กับทุกๆคนที่มาในงานมิเนเร่ของเราวันนี้แล้ว อยากให้เป็นตัวแทนอีกครั้งหนึ่ง ทิ้งท้ายกันหน่อย ส่งท้ายกันหน่อย ถึงเรื่องราวดีๆของพลาสติกที่ที่รีไซเคิลได้ และออกมาในรูปแบบของบรรจุภัณฑ์ของมิเนเร่ นะฮะอยากให้ฝากทิ้งท้ายกันอีกเล็กน้อยกับ อาร์ พี อี ที ครับผมของมิเนเร่ครับ
ครับผมก็ขอฝาก Recycle Plastic ด้วยนะครับ หรือ อาร์ พี อี ที ด้วยนะครับผมเป็นพลาสติกที่สามารถ Recycle เอามาใช้ Recycle ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยก็ถ้านึกถึงโลกก็ขอฝาก มิเนเร่ ด้วยครับ
ครับผมปรบมือให้กับภูวินก่อนเลยฮะหนึ่งสี่ อ่า ตาปอนแล้วล่ะครับ
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับพลาสติกที่ผลิตโดย อาเพนะครับอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเลยว่าปีนี้นะครับผม อาเพจากมิเนเร่เนี่ยก็ได้อ่าลดขยะไปเทียบเท่ากับวาฬ เจ็ดพัน ตัวเลยยังไงก็ช่วยกันนะครับผมเราจะทำให้โลกเราน่าอยู่ขึ้นครับ
โอเคใครสัญญาปรบมือให้กับปอนหน่อย อีกครั้งนะครับผมกับขวดรักโลกจากมิเนเร่นะครับที่ทำขึ้นมาจากพลาสติกที่รีไซเคิลได้อย่าง อาร์ พี อี ที วันนี้เปิดตัวเป็นที่แรกเจ้าแรกในตลาดน้ำดื่มที่ผลิตขวดรักโลกแบบนี้เดี๋ยวให้ปอนและภูวินไปเตรียมตัวก่อนเพราะหลังจากนี้จะเป็นบรรยากาศการสัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคนรอเป็นกำลังใจให้กับน้องปอนและภูวินด้วยนะครับปรบมือส่งปอนและภูวินหนึ่งที
ขอบคุณครับ
เก่งมากพักผ่อนกันก่อนครับ